โรงเรียนอุบลรัฐราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงภายใต้การกำกับดูแลของนายวิสุทธิธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงประกอบด้วยโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่ายดังนี้นายทรงยุทธแก้วนางรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนายธีรศักดิ์สงเดชรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป นายอำนาจปุตพัฒน์รักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนนางเสาวณีเรืองระดับกุลรักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการปัจจุบันโรงเรียนมีนักเรียนจำนวน2,325คนสามารถคว้า15รางวัลระดับนานาชาติ3เหรียญทอง6เหรียญเงิน6เหรียญทองแดง ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ระดับนานาชาติประเทศมาเลเซียและประเทศอินโดนีเซียและรางวัลที่สร้างความภาคภูมิใจแก่พี่น้องชาวไทยคือรางวัล Special Award รางวัลโครงงานยอดเยี่ยมระดับนานาชาติ i y s i e 2021ระดับเหรียญทอง b e s t Project พร้อมโล่รางวัลสาขาคณิตศาสตร์ เรื่องข้าวหมากสังหยดไร้จากผู้เข้าแข่งขัน213ทีมจาก7ประเทศทั่วโลกในการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษร,รูปแบบออนไลน์จัดโดยองค์การนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาวประเทศมาเลเซียนอกจากนี้ยังคว้ารางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติสาขาสิ่งแวดล้อมรางวัลเหรียญเงินระดับนานาชาติสาขาสิ่งแวดล้อม รางวัลเหรียญเงินระดับนานาชาติสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพรางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติสาขาสิ่งแวดล้อมรางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพรางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติสาขาวิศวกรรมฟิสิก นอกจากนี้ยังสามารถคว้ารางวัลการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ISIF 2021ัณประเทศอินโดนีเซียแข่งขันเป็นภาษาอังกฤษรูปแบบออนไลน์ดังนี้รางวัลเหรียญทองสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพรางวัลเหรียญเงินสาขาคณิตศาสตร์รางวัลเหรียญเงินสาขาสิ่งแวดล้อมและรางวัลเหรียญเงินสาขาสิ่งแวดล้อมอีกรายการ ต่อด้วยรางวัลเหรียญเงินสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพรางวัลเหรียญทองแดงสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพรางวัลเหรียญทองแดงสาขาสิ่งแวดล้อมรางวัลเหรียญทองแดงสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนห้องเรียนพิเศษ SME ที่สร้างชื่อเสียงสู่โรงเรียนอุบลรัฐราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงคือนางสาวนัทนิชาสมานชาติประธานนักเรียนปีการศึกษา2563ชนะเลิศการประกวด Speed Competition ระดับนานาชาติได้รับการประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิจเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี2564 ชนะเลิศการแข่งขันวิทยากรจิตอาสาประจำจังหวัดพัทลุงประกอบกับรางวัลการแข่งขันโครงงานระดับนานาชาติมากมายส่งผลให้นางสาวนัทธนิชาสมานชาติได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นประจำปี2564โดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถรรัมภ์ และจากความสำเร็จดังกล่าวข้างต้นนี้ทำให้โรงเรียนอุบลรัฐราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงส่งนางสาวนัทนิชาสมานชาติเข้ารับการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายประจำปี2564คว้ารางวัลเด็กและเยาวยชนดีเด่นประจำปี2565เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีรับโล่และเกียรติบัตร จากนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรางวัลเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประเภททีมผลพวงจากความสำเร็จดังกล่าวข้างต้นทั้งหมดนี้ส่งผลให้นัทนิชาสมานชาติผ่านการคัดเลือกเป็นแพทย์วิจัยในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินท์ เป็นแพทย์คนแรกของอรวและของจังหวัดพัทลุงประจำปีการศึกษา2,564 <_: S 1> และอีกความภาคภูมิใจแพทย์คนที่2ของอรวนางสาวราวิศราหรือสิริวัฒนาเขาศึกษาต่อในคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สาขาแพทย์ปฏิรูปสุขภาพนายนัทรวีเศรษฐสุขเัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลประกอบด้วยนายกมนนาวินแสงทองนางสาวสุพิศราบัวลอยนางสาวพัชรินสุดที่นนนอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณสาขาวิศวกรรมศาสตร์แมคคาทรอนิกสาขาวิศวกรรมการยางและพอลิเมอร์ และอีกหลากหลายสาขาอาชีพพาณิชยการและการบัญชีการสื่อสารทางธุรกิจและภาษาอังกฤษการสื่อสารภาษาจีนการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ศิลปรกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์และอีกมากมายหลากหลายสาขานอกจากนี้ยังคว้ารางวัลเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาตินายพฤุตินันอินุรักษ์นายปรวรุสุวรรนนายกมบนา,นาวินแสงทอง นายปริทัศน์สวนกิจคว้ารางวัลเยาว,วชวนดีเด่นประจำปี2565นางสาวทิติรัตน์เพรีพาทช,ชั้นม .3 ทับ4สอบผ่านโครงการแลกเปลี่ยนประเทศอิตาลีนายนพธรรมทองดีชั้นม .3 ทับ1ห้องเรียน SME สอบผ่านโครงการ AFS ประเทศเดนมาร์กและประเทศเยอรมน,นี น,นายปนวัตนผอมสวัสดิ์ชั้นม .3 ทับ3โครงการนักเรียนแรกเปลี่ยนระยะยาว1ปีการศึกษาภาษาและวัฒนธรรมประเทศสหรัฐอเมริกานางสาวรุจิราวงศาจันทร,ร์ชั้นม .3 ทับ1 SME สอบผ่านโครงการ Ingenious International ประเทศสเปน เด็กหญิงจิราภาดำนุย้ยนักเรียนห้องเรียนพิเศษ SME ชั้นม .1 1ทับ1สอบได้ลำดับที่1ในการแข่งขันการสอบทีเด็ดประจำปี2563ระดับจังหวัดประเภทวิชาวิทยาศาส,สตร์เด็กหญิงจันนันพรบรรจบนักเรียนห้องเรียนพิเศษ SME ชั้นม .3 าทับ1สอบได้ลำดับที่2ในการสอบแข่งขันทีเด็ดประจำปี2 5 6 3ระดับจังหวัดประเภทวิชาวิทยาศาส,สตร์ นอกจากการสร้างชื่อเสียงทางด้านวิชาการแล้วยังสร้างชื่อเสียงทางด้านกีฬาระดับนานาชาติและระดับชาติดังนี้เด็กหญิงนิชาเท้าสกุลนักกีฬาเทควันโดพุมเซ่ทีมชาติไทยชนะเลิศก,การแข่งขันฟรีสไตล์อันเดอร์เซเวนชีนฟีเมลระดับนานาชาติเหรียญทองกีฬาเทควันโดประเภทพุมเซ่ฟรีสไตล์กีฬาแห่งชาติครั้งที่46 และได้รับคัดเลือกเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติด้านกีฬาและนันทนาการประจำปี2564ฝนฟ้า มาให้กับอธิการแล้วก็เสิร์ฟได้อีกครั้งหนึ่งครับ hey, hey, hey. บอลไดพุ่งมาแรงจริงจครับพยายามที่จะจ้างศรีษะรับแต่ว่าสลับออกหลังไปไกไอธิการครับจอมเสิร์ฟจากโรงเรียนบนรับราชกัญญาราชวิทยาลัยครับจากพัทลุง <Three, two. S 1> นางสาวอติการคงแก้วน้องอุ้มปืนใหญ่ทีมชาติไทยเหรียญทองทีมชุดหญิงการแข่งขันเซปักตะกรอ้อชิงแชมป์โลก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคิงคับครั้งที่33เหรียญทองเซปักตะกรอ้อประเภททีมเดี่ยวหญิงการแข่งขันกีฬาซีเกม2019ครั้งที่30ณประเทศฟิลิปปินส์นายนาราวิจิตศักด์ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติไทยรุ่นอายุ18ปีเข้าแข่งขันเซปักตะกรอ้อในการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกมครั้งที่10ประเทศมาเลเซียคว้ารางวัลเหรียญทองประเภททีมเดี่ยวชายและรางวัลเหรียญทองประเภททีมชุดชาย นางสาวอาริสาชูสิรินักกรีฑาประเภทขย่งก้าวกระโดดคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินในการแข่งขันกีฬาอาเซียนสคูลเกมครั้งที่10ประเทศมาเลเซียนางสาวกันธิกาชูจันนักกรีธาประเภทวิ่งขัด4คูณ100เมตรได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินนาสาธารณารัฐฟิลิปปิน ด้วยความสําเร็จด้านกีฬาข้างตน้นจึงเกิดโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนที่มีความเป็นเลิศด้านกีฬาและกรีธาหรือห้องเรียนพิเศษ SEP นอกจากพัฒนาด้านหลักสูตรการจัดกระบวนการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษต่างๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงยังได้ให้งบประมาณในการสร้างห้องปฏิบัติการฟิสิกส์งบประมาณ7,033,000บาทห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ครอบคลุมเนื้อหากลาศาสตร์ไฟฟ้าแม่เหล็กทัศนศาสตร์และฟิสิกส์ยุคใหม่สามารถรองรับการจัดการเรียนการสอนรายวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์สำหรับนักเรียนได้เป็นอย่างดีงงดห้องปฏิบัติการชีววิทยาได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจำนวน719,000บาท เป็นห้องเรียนที่จะทำให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตมากที่สุดได้เห็นโครงสร้างและอวัยวะของสิ่งมีชีวิตอย่างละเอียดการเรียนการสอนจึงต้องจัดให้ผู้เรียนได้ใกล้ชิดกับสิ่งที่เรียนรู้มากที่สุดห้องปฏิบัติการชีววิทยาจึงต้องคำนึงถึงทางติดต่อกับสิ่งแวดล้อมภายนอกห้องเรียนได้ง่ายมีทางออกไปศึกษาภายนอกหรือนำบางสิ่งจากภายนอกมาปฏิบัติในห้องเรียนได้ ห้องปฏิบัติการเคมีได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจำนวน9,99,000บาทนักเรียนจะได้เรียนรู้ทดลองทดสอบวิเคราะห์ทางเคมีเกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม นอกจากความโดดเด่นด้านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแล้วเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอ,อาทิวงดนตรีลูกทุ่งพระยาพิรมสมบัติที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในจังหวัดพัทธลุงและทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอรวอเลือดแดงขาวสมกับคำขวัญที่ว่า รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสารงานพระราชดำริขอบพระคุณค่ะ